ครับ
ห่วงอา
ซ่อมตู้เย็นนะครับผมตู้เย็นโรงแรมนะครับ
อำลำอำลา
เนี่ยครับผมตู้นี้รั่วไดเออร์นะครับ
อยู่น้อง
นะครับกำลังทำระบบอยู่ครับผม
ลืมอายแล้วบ่
โอ้ นักร้องขึ้นแล้วครับบัดนี้
ของจำ
นักร้องมาแล้ว
ของเจ้า
ฟังเสียงนักร้องกันครับจังหน่อยก่อน โอ้นี่ครับผมนักร้องนักร้องมาแล้วครับผม นี่ครับน้องท็อฟฟี่นะครับผมท็อฟฟี่วงประมาณกั้งนะครับผม เออเออ <laughs> สวัสดีครับตัวกันตัวกันแนะนำตัวด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอแมนบอแมนแบบนั้นนั่นสวัสดีครับผมท็อฟฟี่วงประมาณกั้งอย่างนี้สินะ
อ๋อ สวัสดีครับกาแฟประมาณกังครับผม
เออครับผม
ครับ
อันนี้เพลงยังครับผม
ถามข่าวผู้สาวเก่าวิเชียรซ้ำเหมา
อ๋อครับผมมาฟังเพราะๆนะครับผม
กันแม่นเจ้าแต่งงาน
<laughs>
ป่านนี้คือสิมันทองไง
โอ้ยนะ
ฝากแน่เด้อฝากให้ใส่ซื้อลูก
เอา พ่อใหญ่มาฟัง
ของซ้ำเมา
พ่อใหญ่
อย่าให้ผัวเจ้าหู
เอาบ่พอได้ซื้อดอกไง
ในนามของผู้บ่าวเก่า
ฟังหมอลำก่อน <laughs>
กันเป็นคือจังว่าว อ้ายนี่ก็ดีใจ นำผู้สาวเก่าเฮาเอ้ย คนเคยฮักกันมาก่อน
คักขนาดครับผม
ยังห่วงอาวรณ์น้ำเจ้า อำลำอำลำ
คักขนาดครับพี่น้องเอ
เฮ็ดหยัง้อยู่น้อยลืมอ้ายแล้วบ่ก่อนคำ
ยพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับผม นักร้องดังนะครับผมจากอ่า
ยัง สิขอจำแฟนเก่า
นี
ของเจ้า
่
ได้บ่ ลองจากเสรีภาพครับผม ขอข้าวมักนาวเด้อ
โอเคครับผมสดสวัสดครับผมโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับผมนี่แหละครับผม <laughs> นะครับ